สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ สวัสดี FC นะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบเจอกับช่องอาณาจักรรถอัลติสอีกแล้วเช่นเคยค่ะนะคะ เหมือนเดิมค่ะนะคะ อยู่กับเอมมี่เพชรยนต์นะคะ วันนี้เอมมี่อยู่ที่เพชรยนต์สาขา2นะคะ ซอยเสรีไทย 95 นะคะยืนอยู่ในพื้นที่เขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้นะคะจะมาอัปเดตรถเข้าใหม่กันเลยนะคะ เป็นรุ่น Corolla Altis นะคะ 1.6G Minor Change นะคะ เป็นปี 2018 นะคะ คันนี้นะเราเสนอขายในราคาอยู่ที่ 445,000 บาทค่ะนะคะ 445,000 บาทนะคะ ได้ Corolla Altis นะคะ 1.6G ปี 18 นะคะ ปี 2018 สภาพดีๆคัดเกรดเลยนะคะใครที่สนใจคันนี้นะคะ บอกเลยว่ารอชมคลิปนี้กันเลยนะคะ ราคาดีผ่อนสบายฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79 นะคะ บอกเลยนะคะว่าคันนี้นะเพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆเลยนะคะ ใครที่กำลังตามหาอัลติสปี 18 อยู่นะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะเอมมี่จะพาทุกท่านเลยนะคะไปไล่ชมไล่ดูกันเลยนะคะว่าอัลติสปี 18 เนี่ยสภาพสวยดีน่าใช้แค่ไหนนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ คันนี้นะคะไฟหน้านะได้ไฟหน้า multi reflector นะคะได้ไฟหน้า multi reflector นะคะ แล้วก็ไฟ LED นะคะ Daytime Running Light ด้านหน้าถึง 4 ดวงด้วยกันนะคะพร้อมกระจังหน้าโครเมียม Minor Change นะคะโครเมียมนะด้านบนเนี่ยจะคาดยาวตลอดหน้ารถเลยของตัว Toyota Altis นะคะบอกเลยว่า Minor Change รุ่นนี้นะคะออกมาได้สวยงามมากๆเลยนะคะน่าใช้งานมากๆนะกระจังหน้าด้านหน้านะคะเป็นสีดำสีเดียวกับทางตัวรถเลยนะคะพร้อมไฟตัดหมอก โรงงานนะมีมาให้นะคะ คันนี้นะคะป้ายทะเบียน 7กไก่นหนูนะคะ7544 กรุงเทพมหานครนะคะใครชอบคันนี้นะคะ ก็แคปมาเลยนะคะแคปเข้ามาโทรเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะที่ลิงก์ ID ไลน์ด้านล่างหรือเบอร์ด้านล่างเราก็มีให้นะคะ ล้อนะคะคันนี้เป็นล้อแม็กอลลอยโรงงานนะคะเป็นแม็กอลลอยโรงงานสี two-tone นะคะสภาพค่อนข้างดีเลยนะ สวยงามนะคะ พร้อมยางนะคะปี 2020 นะคะเป็นยางปลายปี 2020 นะคะสภาพดอกยางก็ค่อนข้างเหลือเยอะนะคะสามารถขับได้อีกหลายหมื่นโลนะคะ นี่เลยนะคะโช้คเบ้าโช้คด้านในซุ้มล้อด้านในสภาพค่อนข้างดีนะคะมีแต้มสีโรงงานอยู่นะคะบ่งบอกถึงว่านะคะไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาอย่างแน่นอน 100% ค่ะนะคะรอยน็อตต่างๆ ทุกจุดเนี่ยไม่เคยถูกการแกะแงะไขแน่นอนนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะจะอยู่ที่กระจกมองข้างของตัวรถทั้งสองฝั่งเลยนะคะ นี่เลย คันนี้นะคะมีคิ้วกันสาดนะคะติดมาให้แล้วนะคะ คันนี้เป็นประตู keyless เป็นกุญแจรีโมท keyless นะคะก็ push start นะคะ เดี๋ยวพาชมด้านในกันต่อเลยดีกว่านะคะคันนี้นะคะด้านในนะเป็นสีดำตัดกับสีเบจนะคะบอกเลยว่าสภาพด้านในเนี่ยดีมากๆนะคันนี้นะคะก็เป็นรุ่น Toyota Corolla Altis 1.6G ปี18นะคะราคา 445,000 บาทนะคะเลขไมล์ใช้งานอยู่ 200,000 โลนะคะไมล์ใช้งานอยู่ 200,000 โลนะคะบอกเลยว่าเข้าศูนย์ทุกระยะแน่นอนนะคะรับประกันเลยนะรับประกันเครื่องเลยนะคะ warranty เรามีให้นะคะ คอนโซลด้านหน้าเป็นสีดำนะคะซึ่งตัดกับสีเบจ นะคะออกแบบมาค่อนข้างลงตัวเลยทีเดียวนะคะเครื่องเล่นนะคะเป็นเครื่องเล่น แผ่นซีดีนะคะ FM AUX วิทยุ USB คือใช้งานได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้นะ คันนี้นะคะเป็นแอร์อนาล็อกปรับมือค่ะนะคะแอร์อนาล็อกปรับมือค่ะนะคะ เกียร์ออโต้นะคะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะคะ สภาพสวยงามนะคันนี้นะคะมีสมุดมาให้เรียบร้อยเลยนะ คู่มือการใช้งาน book service ออนไลน์มีครบหมดเลยนะจ๊ะ คันนี้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะสภาพเบาะก็ดีเลยนะคะไม่ขาดไม่ยับไม่ยุ่ยนะคะฝ้าเพดานด้านบนไม่มีรอยยันอักขระนะคะไม่มีรอยยันอะไรให้ดูแบบหลอนๆน่ากลัวแน่นอนค่ะนะคะ ติดทุกดวงแน่นอนจ้านะคะม่านบังแดดนะคะ แข็งแรงนะคะ ไม่หลวมนะมีไฟให้ด้วยนะเวลาส่องหน้านะคะ แล้วก็นี้เลยจ้าพวงมาลัยนะคะหุ้มหนังสีดำนะคะเป็นพวงมาลัย3ก้านของทางโตโยต้านะคะมี multifunction นะคะมี multifunction สามารถ control โหมดต่างๆ ได้เลยผ่านตรงนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนเพลงนะคะเปลี่ยนเพลงเพิ่มเสียงเบาเสียงได้หมดเลยจ้า นะคะ คันนี้นี่ค่ะปุ่ม push start นะคะเป็นปุ่ม push start นะคะ แล้วก็ส่วนกระจกมองข้างพับ ไฟฟ้านะคะปรับไฟฟ้านะคะ แอร์นะคะแอร์ minor change แล้วนะเป็นรูปทรงกลมนะคะสามารถหมุนได้ 360 องศานะคะหมุนเนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะสามารถนะคะบังคับทิศทางของแอร์เนี่ยดีกว่ารุ่นก่อนๆแน่นอนค่ะนะคะ ดีมากๆเลยนะ ตรงนี้ถือว่าดีจริงๆนะคะ ที่เปิดฝากระโปรงนะคะอยู่ใต้พวงมาลัยนะคะที่เปิดฝากระโปรงหลังนะคะอยู่ด้านล่างตรงเท้านะคะ ที่เปิดฝาน้ำมันตรงนี้เลย กระจกทั้ง 4 บานนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะส่วนคนขับ 1 บานปรับออโต้นะคะแล้วก็ central lock นะคะคันนี้นะมี central lock ให้นะคะ ที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังบอกเลยว่า Toyota Altis นะคะไม่เป็นที่สองรองใครอย่างแน่นอนนะคะความกว้างความสบายนะคะความนั่งแล้วแบบละมุนนะคะละมุน ก้นนะคะละมุนตัวเนี่ยบอกเลยว่าดีมากๆนะคะเบาะรองรับ คนนั่งผู้โดยสารมากมากๆเลยนะคะแล้วช่วงล่างเนี่ยนิ่งแล้วก็เงียบมากๆเลยคันนี้นะคะบอกเลยว่าลอกเลียนแบบช่วงล่างต่างๆความปลอดภัยเนี่ยมาจากแคมรี่เลยอาจจะไม่ดีเท่าแคมรี่นะคะแต่ก็ดีในรถที่สุดแล้วนะคะในรถขนาดนี้นะคะ สภาพดีนะ 445,000 บาทนะจ๊ะคันนี้นะมีที่เสียบ USB นะคะให้กับด้านหลังผู้โดยสาร2จุดด้วยกันนะคะชาร์จแบตเอยอะไรเอยได้หมดเลยนะจ๊ะตรงนี้นะ สภาพดีแน่นอนนะคะ 100% เลยนะเรากล้าท้าเลยนะให้ลูกค้านะคะเอารถคันนี้นะเช็คศูนย์โตโยต้าได้เลยทั่วประเทศนะคะหรือจ้างช่างมาเลยนะคะว่า รถคันนี้สภาพเดิมไหมแท้ไหมดีไหมนะคะจ้างช่างมาเลยนะลูกค้าสบายใจเราก็สบายใจค่ะนะคะเดี๋ยวพาชมด้านหลังกันเลยนะคะ คันนี้นะคะไม่เคยผ่านการติดแก๊สนะคะไม่เคยเป็นแท็กซี่ปลดป้ายมาก่อนนะคะเป็นรถใช้น้ำมันเบนซินล้วนนะคะนี่เลยนะเป็นรถใช้น้ำมันเบนซินล้วนตรวจสอบได้เลยนะคะลูกค้าค่ะถ้าเกิดตรวจพบเจอติดแก๊สมาเป็นแท็กซี่ปลดป้ายมาเรารับยินดีซื้อคืน 100% ค่ะ ที่เก็บสัมภาระค่อนข้างกว้างเลยนะคะสำหรับรุ่น Toyota Altis นะสามารถเก็บของสัมภาระได้เยอะมากๆเลยเดินทางไกลก็ดีนะคะ สัมภาระเก็บได้เยอะนะคะบอกเลยนะว่าสภาพนี้นะดีมากๆนะคะ ล้อนะคะเป็นล้อกระทะนะคะส่วน มียางอะไหล่เป็นล้อกระทะนะคะถุงเครื่องมือแม่แรงมีให้หมดเลยนะทุกอย่างออกจากศูนย์มีให้ครบแบบออกจากศูนย์เลยนะจ๊ะรอยน็อตต่างๆนะคะทุกอย่างสภาพดีนะรอยน็อตสภาพดีมากๆเลยไม่เคยถูกการแกะแงะไขนะคะไม่เคยถูกการแกะแงะไขใดๆทั้งสิ้นนะคะเม็ดอาร์ตต่างๆทุกอย่างคงสภาพเดิมโรงงานหมดเลยนะจ๊ะ ราคา 445,000 บาทนะคะได้ Toyota Altis นะคะ Corolla Altis 1.6G Minor Change ปี 18 สภาพดีจริงๆนะคันนี้นะคะคุณลูกค้าค่ะไฟท้ายนะคะ Minor Change แล้วนะเป็นไฟท้าย LED นะคะคาดด้วยคิ้วโครเมียมคาดยาวตลอดด้านหลังนะคะลงตัวมากๆเลยนะคะของโฉมนี้นะบอกเลยว่ารุ่นนี้นะคะ100เสียงนะคะ100เสียงเนี่ยให้95เสียงเลยบอกว่ารุ่นนี้นะคะผลิตออกมาได้ตอบโจทย์แล้วก็ ดีที่สุดเลยนะคะต่างๆทุกอย่างคือลงตัวหมดเลยนะคะ คันนี้นะคะรองรับ E85 นะคะ E20 9195 นะคะรองรับแล้วนะตอนนี้น้ำมันค่อนข้างที่จะราคาลงแล้วนะคะก็ใช้งานรถน้ำมันเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่มีผลกระทบกับการใช้งานต่อเงินแน่นอนตอนนี้ลงมา 3-4 บาทแล้วนะคะก็หวังว่านะคะจะลงมากกว่านี้อีกแน่นอนค่ะนะคะ Toyota Corolla Altis นะคะ 1.6G Minor Change ปี 18 นะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะ ก็มาได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ เสรีไทยนะคะ 95 เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ นี่เลยนะจ๊ะคันนี้นะเป็นเครื่องยนต์ 1,600 cc Dual VVTi นะคะเป็นเครื่องยนต์ 1,600 cc วิ่งในกรุงเทพก็ดี วิ่งต่างจังหวัดก็ดีนะคะดีหมดเลยนะ รุ่นนี้นะคะ บอกเลยว่าดีจริงๆนะคะ รอยน็อตต่างๆ ทุกอย่างนะคะสภาพเดิมไม่เคยแกะไม่เคยขยับแต่อย่างใดนะคะรอยน็อตฝาเบ้าโช้คดูเลยจ้านะคะว่าเดิมไหมนะแต้มสีโรงงานนี่ค่ะ แต้มสีโรงงานทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะจ๊ะนี่จ้ะแต้มสีโรงงาน นะ คานเดิมไหมเอ่ยนะคะนี่จ้าคานเดิมแน่นอน 100% ค่ะนะคะคานเดิมเดิมทุกจุดจริงๆนะคะคุณลูกค้าขาเอาเช็คศูนย์ได้เลยนะจ๊ะ อึ๊บนี่เลยจ้ะนะเดิมทุกจุดไม่เคยมีการชนแน่นอน 100% จ้ะนะไม่เคยมีการชนแน่นอน 100% นะคะ สติกเกอร์จากโรงงานนะคะตามมกทุกอย่างยังอยู่ครบหมดเลยนะคะบ่งบอกแน่นอนนะคะว่าไม่เคยชนด้านหน้าด้านหลังมานะคะ นี่เลยนะคะแผ่นกันความร้อนนะคะเม็ดอาร์คต่างๆทุกอย่างรอยซีลนะคะรอยเม็ดอาร์คทุกอย่างสวยงามตรงจุดนะ เดิมๆแน่นอน 100% ค่ะนะคะคันนี้นะคะภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยแล้วนะคะหมด 6 มิถุนายนนะคะ 2566 นะคะใครที่ชอบรถ Toyota Corolla Altis นะคะ 1.6G Minor Change นะคะ ปี 2018 คันนี้นะคะ ก็ ติดต่อมาได้เลยนะจ๊ะ ที่เบอร์เอมมี่ได้เลยนะ 0967252736 นะคะ 0967252736 นะคะ เบอร์เอมมี่ add ไลน์ก็ได้นะจ๊ะคุณลูกค้าขาอยากมาชมรถนะคะ อยากมาดูตัวจริง อยากมาลองขับฟังเสียงเครื่องมาเลือกรถมาได้เลยนะคะ ที่เสรีไทยมินบุรีกรุงเทพมหานคร ใครอยากมาก็มาได้เลย เดี๋ยวส่ง location ให้นะคะ ทักไลน์มาคุยกัน ทักไลน์มาเป็นเพื่อนกันนะ add ไลน์มาเป็นเพื่อนกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะเอมมี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก่อนจากกันก็รบกวนลูกค้านะคะ กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะจ๊ะ โอเคค่ะ วันนี้มี่เพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ